ของที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี พุทธศักราช พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากนายศิวะแสงมณี อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy เช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้พี่จอยพาเพื่อนๆมาชมของที่ระลึกนะคะ ที่ ได้รับจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรสมัยนั้นนะคะ คุณศิวะแสงมณีนะคะ ก็พี่จอยไม่ได้มาโดยตรงนะคะ คือน้องสาวสมัยนั้นน้องสาวทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แล้วก็ได้ของที่ระลึกจากท่าน ศิวะแสงมณีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็น่าจะเป็นพระเครื่องนะคะ พระเครื่องซุ้มกอหรือว่าพระเครื่องต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีรายชื่อมาเลยนะคะ พระเครื่องก็จะเป็น อ่าองค์ที่หนึ่งองค์แรกก็จะเป็นซุ้มกอนะคะ อ่าเป็นซุ้มกอแล้วก็องค์ที่สองก็ท่ามะปรางนะคะ พี่จอยไม่รู้จักนะคะ แต่จะอ่านตามที่อ่าเขียนมาในกล่องพระเครื่องนะคะ หนึ่งซุ้มกอนะคะ สองท่ามะปราง สามเม็ดขนุน สี่นารายณ์ ทรงปืนนะคะ แล้วก็องค์ที่ห้าเชยคางข้างเม็ดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ไม่ผ่านการใช้งานแบบว่า สวยคือไม่เคยเอาออกมาใช้งานเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ แต่พี่จอยไม่ไม่ไม่รู้ไม่มีความรู้ในเรื่องของพระเครื่องนะคะ ก็เอามาให้ อ่าเพื่อนๆได้ ชมกันนะคะ เผื่อบางคนไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกจากท่านผู้ว่าศิวะแสงมณี สมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แล้วเขาทำขึ้นมาเพื่อที่อ่าเฉลิมฉลอง อ่า เฉลิมพระเกียรตินะคะ ฉลองสิริราชสมบัติ ครบ ห้าสิบ ปีนะคะ พุทธศักราช พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แบบนี้แหละนะคะ สวยงามมากนะคะ ก็คือนานมาก สามสิบเก้า ปีนี้ก็ หกสิบ กว่าแล้วนะคะ ผ่านมาก็ อ่า ยี่สิบ กว่าปีนะคะ เกือบจะ สามสิบ ปีก็ว่าได้นะคะ ปีนี้ก็ หกสิบเจ็ด ก็ ยี่สิบแปด ปีหรืออะไรนี่แหละนะคะ คำนวณ อ่า ต้องคำนวณเอานะคะ พี่จอยก็ คิดว่าก็ผ่านมาเกือบ สามสิบ ปีนะคะ สำหรับ อ่า พระ ของที่ระลึกชุดนี้นะคะ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ถึงแม้ว่า อ่าน้องสาวเขา ไม่ได้ ครอบครองนะคะ แต่เขาเอามาให้ พี่สาวนะคะ เอามาให้พี่นะคะ เอามาให้พี่จอย เก็บนะคะ พี่จอยก็เก็บรักษาไว้อย่างดีอย่างที่เห็นเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ใครมีแบบนี้เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็เอามา อ่าให้ อ่าเพื่อนๆได้ชื่นชมนะคะ สำหรับ ชุด ของที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติ นะคะ จาก นายศิวะแสงมณีนะคะ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นะคะ แบบนี้เลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆ อ่าเพลิดเพลินได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครที่ชอบสะสม พระเครื่องก็คงจะรู้ดีนะคะว่าอ่า พระเครื่อง ที่จังหวัดกำแพงเพชรก็มี อ่าหลาย หลายแบบหลายองค์ที่ ถือว่าโด่งดังนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ